สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านสวยๆทำเลดีเหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะทุกท่าน ใครที่กำลังมองหาบ้านหนูอยู่นะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ หมู่บ้านอาศัยสุขค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด ห้าสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถ มีพื้นที่ให้จัดสวนด้านหน้าโล่งๆสบายตาด้วยนะคะทุกท่าน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านสวยนะคะ ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรูดูดี น่าพักอาศัยมากๆเลยนะคะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านทำเลดีคมนาคมสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้ธนาคารออมสิน อยู่ใกล้เดอะมอลล์นะคะ ไม่ห่างเท่าไหร่นะคะทุกท่าน แหล่งความอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ พร้อมทั้งภายในตกแต่งไว้สวยหรูดูดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับการพักอาศัยมากๆเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมบ้านก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับการยื่นกู้ต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรเข้าไปปรึกษากันก่อนได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ